สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พาชมนก มุมกล้อง มุมกล้องก็จะเอียงไปทางโน้น แล้วเพื่อนๆก็จะได้เห็นกว้างหน่อย เพราะว่าวันนี้เราใช้กล้องใช้กล้อง GoPro นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะบินมา บินมากินน้ำหวานของเขา แล้วก็จะมาจับอยู่ตรงนี้บ้าง แล้วก็บินมาจากทางโน้นบ้าง แล้วก็บินมา เราก็จะได้เห็น เราจะได้เห็นท้องฟ้ากว้างหน่อยนะคะ วันนี้ เสร็จแล้วนกที่เห็นวันนี้ก็จะเป็นตัวที่มีสี หัวเขาจะเป็นสีทับทิมก็เป็นตัวผู้นะคะ แล้วก็ที่ที่ไม่มีสีสันสีเขียวล้วน ออกจะเทาๆบ้างก็จะเป็นนกตัวเมีย ก็ไปชมนกกันเลยนะคะ